สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Spoiler Alert โดยวันนี้ผมก็มีหนังที่จะมาเล่าทุกคนฟังกันเหมือนอย่างเช่นเคย กับเรื่อง Project Wolf Hunting 2022 โดยตัวหนังได้เริ่มขึ้นในปี 2017 ในปีนั้นมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนโดยเครื่องบินกลับมายังประเทศเกาหลี แต่ด้วยความโกรธแค้นจากญาติของเหยื่อ เขาก็ได้ทำการระเบิดตัวตายหมายให้คนร้ายตายไปพร้อมๆกันทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายโดนลูกหลงตายและบาดเจ็บไปหลายคน ในปี 2022 กำลังจะมีการส่งตัวผู้ร้ายจากฟิลิปปินส์ไปยังเกาหลี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย จึงได้ทำการพาผู้ร้ายขึ้นจากท่าเรือขนส่งสินค้า โดยมีเป้าหมายไปที่ปูซานแทน และคาดว่าจะถึงที่หมายในอีก 2 วัน การเดินทางครั้งนี้มีทั้งฝ่ายสืบสวน ผู้กอง และตำรวจอีกกว่า 20 นาย และยังมีหมอและพยาบาลมาร่วมเดินทางด้วย ขณะนั้นเอง จองดูนักโทษที่ดูจะเป็นตัวจี๊ดประจำกลุ่ม ก็ได้พูดลามปามถึงลูกสาวของผู้กองทำให้ผู้กองลีกระทืบเข้าให้ก่อนที่จะงัดกระบองออกมาฟาดไม่ยั้ง แต่ก็ดูเหมือนจองดูจะไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่ ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการท่าเรือของปูซาน แทอุงนำลูกทีมเข้ามาคุมเรือขนย้ายนักโทษแทนพนักงานเดิม แม้จะมีเสียงไม่พอใจ เพราะยังไม่เห็นมีคำสั่งแจ้งมาเลย เขาก็เลยส่งเอกสารให้ดูแล้วทำการยึดหน้าที่ส่วนนี้ทันที หลังจากที่ส่งตัวนักโทษเข้าห้องขังกันแล้ว ตำรวจก็อ่านคดีของแต่ละคนให้ฟัง ถึงจองดูจะดูชั่วสุดในกลุ่ม แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวจี๊ดสุดในกลุ่มจะไม่ใช่เขา แต่กลับเป็นชายที่ชื่อว่าลีดงอิว ชายหนุ่มหน้านิ่งคนนี้ที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่กลับมีคดีถึง 17 คดีด้วยกัน หลังจากที่ระบบต่างๆ ถูกส่งไปยังศูนย์บังคับการที่ปูซาน เรือก็ได้ทำการแล่นออกจากต้นทางไปยังที่หมายทันที หลังจากการเดินทางไปได้เพียงครู่หนึ่ง คุณหมอหงก็ดูที่นาฬิกาข้อมือ ก่อนจะหยิบถุงกระดาษมาแอบใส่ยาสลบ แล้วลงไปยังห้องเครื่องที่ด้านล่าง เขามาหาบุคคลปริศนา2คนที่แอบขึ้นเรือมาด้วย หน้าที่ของพวกเขาคือการดูแลร่างของนักโทษคนหนึ่งที่หลับอยู่ ทุกอย่างยังดูปกติดี ตำรวจและคนงานหลายๆคนช่วยกันเตรียมอาหารให้นักโทษ แล้วเอามาแจกจ่ายตามห้องขัง หมอหงก็ได้ฉีดยาสลบเข้าร่างนักโทษที่ยังหลับอยู่ แทอุงเปิดดูแฟ้มเอกสารลับบางอย่าง นั่นทำให้เขารู้ว่าการเดินเรือครั้งนี้ไม่ใช่แค่การส่งนักโทษ แต่เหมือนจะเป็นการทำภารกิจอะไรบางอย่าง และเรือก็เข้าน่านน้ำสากลแล้ว ตำรวจทุกคนปล่อยตัวปล่อยใจและเริ่มที่จะกาดตก จองดูก็ได้เริ่มแผนสะเดาะกุญแจมือจากลวดโง่ๆที่เขาซ่อนเอาไว้ในปาก จังหวะนี้เองทำให้เรารู้ว่าทีมงานหลายๆคนบนเรือนี้ล้วนเป็นคนของจองดูที่ได้ทำการฆ่าสวมรอยทีมงานของตำรวจและขึ้นเรือมาช่วยจองดูแหกคุก จองดูปลดกุญแจมือได้และก็โยนลวดให้เพื่อนร่วมห้องทันที พวกตำรวจก็เผลอมาพบกับคนของจองดูที่เพิ่งไปขนอาวุธออกมาพอดี พวกเขาก็เลยพุ่งไปเอาขวานฟันคอและทำการกระซวกแทงตำรวจทั้งกลุ่มแบบไม่ยั้งมือ ก่อนที่จะนำเอาร่างไปเก็บไว้ในห้องเย็น ตอนนั้นเองเลือดสดๆของศพที่เพิ่งตายไม่นานก็ได้ไหลลงไปที่ท่อระบายน้ำและเหมือนว่ามันกำลังจะไหลผ่านท่อไปที่ไหนสักแห่งในเรือ กัปตันและผู้ช่วยโดนฆ่าเหลือไว้เพียงแค่2คนให้บังคับเรือ ก่อนพวกเขาจะตัดสัญญาณเรือและสัญญาณอินเทอร์เน็ตรวมถึงพังโทรศัพท์สื่อสาร แม้กระทั่งสัญญาณฉุกเฉินก็โดนมันตัดเรียบ ตอนนี้เรือโดนยึดไปเรียบร้อยแล้ว ที่ศูนย์บัญชาการสัญญาณเรือได้หายไป และดูเหมือนว่าเรืออาจจะออกนอกเส้นทาง แถมสัญญาณฉุกเฉินหรือสัญญาณขอความช่วยเหลือก็ไม่มี แทอุงจึงแจ้งองค์กรกลางทะเลให้รีเซ็ตสัญญาณดาวเทียมใหม่ ดาฮอนที่ตอนนี้ฟังเพลงอยู่ จู่ๆเพลงก็ดับ เธอก็เลยสงสัยว่าสัญญาณหายไปไหน ก็เลยลองส่งวอสัญญาณไปหาผู้กอง แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ เธอจึงออกไปดูคนอื่นๆด้านนอก ให้ซูจินเฝ้านักโทษหญิงสองคนไป ผู้ร้ายที่เป็นเพื่อนร่วมห้องขังของจองดู ตอนนี้ skill การสะเดาะของเขาดูเหมือนจะไม่รอด แต่ก็สะเดาะได้สำเร็จ แต่ว่ากุญแจมือก็ดันหลุดไปเคาะกับท่อซะเสียงดังลั่น ตำรวจคนหนึ่งสงสัยก็เลยเข้ามาดู จังหวะที่ตำรวจนายนั้นหันหลังไป เพื่อนร่วมห้องของจองดูก็ได้ล็อกคอและทำการกัดเข้าที่หู เพื่อนตำรวจที่กำลังจะเข้ามาช่วย ก็ดันโดนเพื่อนของจองดูที่บุกเข้ามาแหกคุกซัดแม่ประแจเข้าใส่ที่เต็มข้างหัว แล้วก็จับเอามีดปาดคอ แล้วไล่กระซวกแทงร่างตำรวจจนหมดทั้งกลุ่ม จองดูที่กัดตำรวจซะหูขาดแล้วเอามาเคี้ยวเล่น ก็มองเชิงเป็นคำสั่งให้เพื่อนทำการทุบให้ตายแน่ๆ เพื่อนก็เอากุญแจมือเคาะหัวซะบุบพอถ้าไม่ทำแบบนั้น คนต่อไปที่หูจะขาดก็อาจจะเป็นเขาซะเอง ตอนนี้หัวหน้าแทอุงหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่เรือหายไป จะรีเซ็ตสัญญาณดาวเทียมยังไงก็ไม่เจอ สั่งให้ลูกน้องทำยังไงก็ได้ให้หาเรือให้เจอ ดาชอนก็ออกมาเจอหมอฮงที่กำลังเดินกลับขึ้นมาจากห้องเครื่อง ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้กองเรียก เธอก็เลยถามไปว่า เธอหาสัญญาณไม่เจอ วิทยุหรือมือถือของผู้กองใช้ได้ไหม แน่นอนว่าพวกเขาก็ใช้ไม่ได้ เลยจะไปที่ห้องกัปตันเพื่อดูสัญญาณ หมอฮงชี้ไปที่ดาดฟ้าและบอกว่าที่นั่นมีคนอยู่ด้วย ผู้กองเห็นก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือพวกบ้านั่นแน่ๆ ตอนนี้ผู้ร้ายทุกคนได้รับการปลดปล่อย มีโจรหื่นคนหนึ่งออกมา แล้วก็ถามหาตำรวจสาว และดูเหมือนมันจะเล็งเอาดาชอนเอาไว้ด้วย จองดูที่ได้ยินเสียงก็เลยหยิบปืนขึ้นมาลั่นไก เขาแจกกระสุนไปเกือบ10 นัด ที่ยิงไม่ใช่เพราะหมั่นไส้แต่เพราะเขาเองก็เล็งดาชอนเอาไว้เหมือนกัน ก็เลยยิงมันทิ้งไป ดงอิวเดินออกมาจากห้อง จองดูเห็นก็ถึงกับต้องทักว่า นี่นะคือคนดังประจำกลุ่ม หน้าตาดี แต่ฆ่าคนอย่างเลือดเย็น ทั้งที่ผ่านมาแล้ว10 ปี แต่ก็ดูเหมือนว่าดงอิวจะหน้าตาไม่แก่ลงเลย เป้าหมายของจองดูก็คือการแหกคุกออกไปเป็นอิสระ แต่ดงอิวก็ดันคิดไปคนละทาง เขาต้องการให้เรือเดินทางไปยังเกาหลีเหมือนเดิม และคุณลุงชอนผู้ร้ายอายุเยอะสุดเองก็อยากจะกลับเกาหลีเหมือนกัน จองดูก็เลยถามเหล่าโจรชั่วรอบตัวว่า มีใครอยากกลับไปเกาหลีบ้าง แน่นอนว่าไม่มีใครอยากกลับไป มติก็เลยเป็นเอกฉันท์ว่าทุกคนจะแหกคุกกัน จองดูบอกว่าให้จุนเบไปช่วยยองจูแฟนสาวของจุนเบที่ห้องพักนักโทษหญิง แล้วเคลียร์ศพตำรวจให้ที ตอนนี้ผู้กองบุกมาถึงห้องกัปตัน ทั้งสองฝ่ายก็สู้กัน แต่ก็พลาดท่าให้ฝ่ายผู้ร้ายที่มันแอบอยู่ ยิงกระหน่ำปืนใส่เข้าให้ ดายอนยิงเข้าไปที่ขาของมัน และให้ผู้กองจัดการต่อ ตอนนี้เหลือผู้ร้ายเพียงคนเดียว แม้จะพูดให้มันยอมยังไงมันก็ไม่สน มันก็บอกว่าคนที่แพ้คือฝ่ายแกต่างหาก ป่านนี้จองดูก็คงจะเก็บลูกน้องแกหมดเรือแล้ว แล้วมันก็จับลูกเรือคนหนึ่งมาเป็นตัวประกันทำให้ผู้กองและลูกน้องต้องยอมทิ้งปืน ดาชอนที่หลบอยู่ก็พุ่งใส่ผู้ร้ายทันที ก่อนที่มันจะโดนผู้กองยิงวิสามันทะลุเข้าที่ซอกคอและกลางอก ดาชอนถามลูกเรือที่รอดชีวิตว่า พอจะมีหนทางติดต่อเกาหลีไหม เขาก็ตอบว่าที่ห้องเครื่องยนต์ด้านล่างมีโทรศัพท์ดาวเทียมอยู่ หมอฮงกลับมาที่ห้องก็เจอพยาบาลอยู่กระดกเบียร์อยู่ เขาถามว่านั่นเสียงปืนหรือเปล่า พยาบาลก็บอกไม่น่าจะใช่หรอก ก็คงแค่ซ่อมอะไรกัน หมอฮงที่กลัวมากๆ ก็เลยเอาเก้าอี้มาขัดประตูไว้ ในขณะเดียวกัน พวกโจรก็ขนร่างตำรวจมาไว้ที่ห้องเย็นทั้งหมด นั่นยิ่งทำให้เลือดมันไหลไปตามท่อจนถึงที่ห้องเครื่อง เลือดได้หยดไหลลงมาตามรอยท่อ จนมาถึงที่ห้องเครื่องล่างสุด ร่างของนักโทษปริศนาที่นอนอยู่ ก็ดูเหมือนว่าจะได้กลิ่นเลือด และได้ปลุกให้มันตื่นขึ้นมา จองดูและพวกลงมาที่ห้องเครื่อง ก่อนที่เขาจะทำการกระซวกกลางคอพนักงานอย่างไม่ปราณีทำให้พนักงานที่เหลือตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า พวกมันขึ้นไปจัดการโทรศัพท์ดาวเทียมจนเละ พวกจองดูกำลังฆ่าทีมงานที่ไม่รู้เรื่องอะไร ขณะที่เขากำลังจะเอามีดแทงไปที่คนข้างหน้า ดงอิวก็เข้ามาคว้าแขนหยุดไว้ พละกำลังของเขามันเยอะมาก จนทำให้จองดูไม่สามารถกดมีดลงไปได้ จังหวะนั้นเองที่พวกผู้กองก็มาพอดี เขาลั่นไกปืนใส่พวกของจองดู ทีมงานที่ยังไม่โดนฆ่าก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอย่ายิงปืนในนี้ มันมีแต่เครื่องยนต์ทั้งนั้น แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครฟัง พวกผู้ร้ายหยิบจับอาวุธที่เหมาะมือเตรียมปลดปล่อยอารมณ์ความคลั่งกันเต็มที่ แต่จองดูก็อยากจะปะทะกับผู้กองที่เป็นคู่อริกันแบบตัวต่อตัว ก็เลยไม่ให้ลูกน้องยิงปืน แน่นอนว่าผู้กองมีประสบการณ์มากกว่า เขาก็เลยเล่นงานจองดูได้อย่างสบาย แต่ไม่มีสัจจะในหมู่โจร ฝั่งผู้ร้ายก็เล่นทีเผลออัดกระสุนใส่ตำรวจรัวๆ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนใส่กันนัวยับ แต่แล้วจู่ๆก็มีร่างยักษ์ใหญ่ในชุดนักโทษกระโดดลงมา มันทำการอัดหมัดเข้าไปที่อกของผู้ร้าย แรงของมันมหาศาลมากทำให้ร่างที่ถูกซัดกระเด็นไปไกลจนถึงอีกฝั่ง มันมองมายังผู้ร้ายและตำรวจ ดวงตาของมันถูกเย็บติดกันอยู่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะสามารถจับรังสีความร้อนได้ ตอนนี้ไม่มีคำว่าฝั่งผู้ร้ายหรือว่าฝั่งตำรวจ เพราะว่ามันจะจัดการทุกคนที่มันเจอ เพียงแค่ใช้มือเปล่า มันก็สามารถกระซวกเอากระดูกในร่างออกมาได้ หรือแม้แต่สามารถบีบกระโหลกคนให้แตกได้โดยมือข้างเดียว แม้แต่กระสุนก็ไม่สามารถเจาะผิวมันได้ ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคือตัวอะไร สุดท้ายจองดูหัวหน้ากลุ่มที่ว่าเก๋าก็โดนมันอัดค้อนใส่ไม่ยั้งจนกระโหลกหายจำหน้าไม่ได้ เครื่องยนต์ก็ได้รับความเสียหายทำให้เรือไม่สามารถแล่นต่อได้ ผู้กองโดนตัวประหลาดเข้าทำร้าย แต่ดงอิวก็ช่วยเอาไว้ ดูเหมือนว่าพละกำลังของดงอิวจะมีเทียบเท่ากับไอ้ตัวประหลาดตรงหน้า ดาฮอนพาผู้กองหนีแต่มันก็ยังตามมาติดๆ ดงอิวรีบเข้ามาช่วยอีกรอบ แต่ไม่ทันไรก็โดนจับบีบคอติดกำแพง คุณลุงชอนพาผู้กองหนีออกไปก่อน ดาฮอนยิงปืนใส่มันจนมันปล่อยดงอิวลง ทั้งคู่พากันหนีและปิดประตูฉุกเฉินขังมัน คุณลุงชอนก็เล่าระหว่างหนีว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันใส่จัมป์สูทเหมือนเป็นชุดนักโทษเก่า เขาเคยอยู่ในเรือนจำมาตั้ง 30 ปี เคยเห็นชุดนี้มาก่อน ตอนนี้ทุกคนก็ไม่อยากจะคิดอะไร ก็เลยตกลงกันว่าจะไปหาหมอฮงเพื่อรักษาแผล ที่ศูนย์บัญชาการ พวกแทอุงก็ดูเหมือนว่าเขาจะเจอเรือแล้วจากภาพถ่ายทางอากาศ และรู้แล้วว่าพวกนักโทษนั้นมันเล่นเอาไว้ซะเสียแผน ทำให้แทอุงนั้นอารมณ์เสียมาก พวกตำรวจที่อยู่บนเรือก็ไร้น้ำยาจนถึงขั้นจัดการอะไรไม่ได้ จู่ๆก็มีสายเข้าจากหัวหน้าโพเขาไปรับสายด้านนอกเขาบ่นใส่คนในสายว่ารู้อยู่แล้วนะสิว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้เพียวที่กำลังให้คู่ขาชายของเขาทำการปลนเปลืออยู่ก็ตอบกลับไปว่านายเป็นคนเสนอให้พาตัวประหลาดที่ชื่อว่าอัลฟาขึ้นเรือเองนะแต่แทอุงก็เถียงกลับว่าแค่จะส่งอัลฟาขึ้นเรือไม่ใช่ส่งไปพร้อมกับนักโทษเป็นขโยงดูเหมือนว่าการเถียงกันครั้งนี้จะทำให้พี่โยโมโหหนักมากเขาเผลอใช้แรงทั้งหมดบีบกะโหลกคู่ขาชายจนเละคามือก่อนที่จะเหวี่ยงร่างทิ้งเขาตอบกลับไปว่าเขาไม่สนว่าจะเป็นยังไงให้เอาไอ้ตัวอัลฟามาให้เขาให้ได้ก่อนที่จะวางสายทิ้งแทอุงโมโหเป็นอย่างมากเขาซัดหมัดเข้าที่เสาไฟฟ้าจนพังมันทำให้รู้ว่าทั้งแทอุงและเพียวก็มีพลังอะไรบางอย่างเหนือมนุษย์ซ่อนไว้อยู่ในตัวตัดกลับไปที่บนเรือ ซูจินโดนพวกสองโจรสาวตลบหลังเข้าให้จุนเบมาหายองจูกะจะมาช่วยพอดีแต่เห็นทีท่าคงจะไม่ต้องช่วยมีลูกเรือสองคนพยายามจะหนีออกไปโดยใช้เรือชูชีพแต่ก็ดันโดนอัลฟาฆ่าซะก่อนเสียงกรีดร้องของพวกเขาทำให้พยาบาลยูสงสัยก็เลยออกไปดูตรงหน้าต่างแล้วเธอก็โดนพังหน้าต่างเข้ามาบีบคอก่อนที่จะโดนกระซวกคอหอยทิ้งหมอหงจึงรีบหนีออกไปเจอพวกผู้กองเขาพูดวนไปวนมาว่าฉีดยาสลบไปแล้วแต่มันก็ยังออกมาเดินได้ทำเอาผู้กองเลือดขึ้นหน้าเขาพุ่งไปล็อกคอเค้นความจริงจากหมอหงเขาก็ตอบเพียงว่าเขาไม่รู้อะไรเลยเขาแค่ทำตามคำสั่งจากบริษัทอีออนเจเนติกบริษัทยายักษ์ใหญ่ด้านความเยาว์วัยก็แค่นั้นที่ด้านล่างมีคนของพวกมันอยู่ถ้าลงไปก็คงจะรู้อะไรบ้างผู้กองก็เลยสั่งให้ดาฮยอนลงไปด้านล่างกับคนอื่นๆส่วนเขาจะไปหาคนรอดชีวิตจุนเบรอแฟนสาวของเขาแต่งตัวจู่ๆก็มีเสียงดังตึงตังขึ้นอัลฟาบุกเข้ามาจัดการคนตรงหน้าทีละคนอย่างไม่ปราณีมันไม่สนว่าใครดีใครเลวมันตรงเข้าไปฆ่าซูจินด้วยมีดและปาดคอทุกคนที่มันเจอจุนเบและยองจูหนีไปได้ทันแต่ดูเหมือนว่าอัลฟามันจะรู้วิธีใช้อาวุธรวมถึงวิธีการใช้ปืนด้วยตัดมาที่พวกของดาฮยอนเมื่อพวกเขาลงมากันมันก็กลายเป็นว่าสองคนที่พวกเขาตามหากลายเป็นศพอย่างอนาถไปก่อนแล้วเขาจึงไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มแต่สุดท้ายดาฮยอนก็เจอเอกสารลับทำให้รู้ว่าอัลฟาตัวนั้นมีชื่อว่าคิมฮันกิวเกิดในปี 1911 เขาถูกบังคับให้เข้ากองทัพญี่ปุ่น และในปี 1943 ต้องไปรบในสงครามฟิลิปปินส์เสียแขนและโดนจับขังในค่ายญี่ปุ่นและก็ได้กลายเป็นหนูทดลองสร้างมนุษย์สังหารในโปรเจกต์บาเคโมโนะเขาเป็นตัวทดลองที่ดีที่สุดและได้ผลลัพธ์ดีที่สุดเขาจึงกลายเป็นอัลฟาโดยผลกระทบจากการผ่าตัดสมองทำให้กลายเป็นคนที่ไม่เลือกฝ่ายแสดงความหัวรุนแรงอย่างที่สุดมีลักษณะพันธุกรรมแบบหมาป่าไวต่อเสียงและความร้อนในร่างกายโดยร่างกายก็แข็งแรงมากกว่ามนุษย์ทั่วไปถึง5เท่าแต่เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับอายุที่มากขึ้นมันเลยเป็นกุญแจในการไขสู่ศาสตร์ด้านความอ่อนเยาว์นั่นก็เลยทำให้บริษัทยาชื่อดังอยากได้ตัวอัลฟา ตัดไปที่ยองจูและจุนเบทั้งคู่หนีตายจากอัลฟาพวกเขาลงลิฟต์ไปแต่มันก็กระโดดตามมายืนบนลิฟต์และทำการลั่นไกปืนใส่จนหมดแม็กแต่ก็ไม่โดนมันก็เลยเจาะรูเพดานและดึงจุนเบขึ้นไปกระซวกเล่นผู้กองมาช่วยยองจูออกมาจากลิฟต์ได้ทันอัลฟากระโดดลงมาหมายที่จะตรงไปเล่นงานทั้งสองคนที่ด้านนอกแต่จุนเบก็เกาะขาเอาไว้แน่นด้วยความรักที่เขามีให้ยองจูเขาจึงยอมตายเพื่อให้เธอรอดก่อนที่ลิฟต์จะร่วงลงไป ผู้กองรู้ดีว่ามันคงไม่ตายก็เลยลากตัวยองจูหนีเฮลิคอปเตอร์ตรงไปยังที่เรือแทอุงสั่งให้หน่วยพิเศษเตรียมพร้อมพวกเขาฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าร่างดูเหมือนว่ามันจะไปเพิ่มอะไรบางอย่างในตัวพวกเขาผู้กองพายองจูมาที่ห้องเสบียงเขาไปที่ห้องเย็นก็เจอศพลูกน้องของตัวเองนอนตายกันแม้จะแค้นใจแค่ไหนแต่ในหน้าที่ของตำรวจเขาตัดสินใจให้ยองจูแอบในห้องเย็นส่วนผู้กองจะออกมาล่อมันแต่คนธรรมดาจะสู้อะไรได้เขาโดนจับเหวี่ยงจนกระเด็นแต่ด้วยความใจสู้เขาหยิบมีดทำครัวขึ้นมาและแทงไปที่แขนของมันก่อนจะงับซ้ำไปที่แขนของมันอัลฟาทำการทุบเข้าที่หัวแต่ว่าหัวของผู้กองแข็งมากแม้แต่อัลฟาก็ยังงงผู้กองกัดแขนของมันจนหลุดอย่างน้อยๆเขาก็กัดแขนมันจนขาดเท่านี้เขาก็มีหน้าไปเจอลูกน้องในนรกได้แล้วก่อนที่จะโดนถีบจนคอหมุนแล้วตายตามลูกน้องไปยองจูที่เห็นทุกอย่างก็รีบปิดประตูห้องเย็นเธอรีบแกล้งตายบนกองศพของตำรวจก่อนที่มันจะเข้ามาด้วยความที่เธออยู่ในห้องเย็นอุณหภูมิของเธอมันก็ลดลงทำให้อัลฟาจับความร้อนไม่ได้จึงนึกว่าเธอตายจริงๆและตอนนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็มาพอดีมันจึงไปสนใจทางนั้นแทนตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์มันทำให้หมอฮงรู้สึกมีความหวังขึ้นมาเขาจึงรีบวิ่งไปตามเสียงส่วนคุณลุงชอนเองก็ตามไปด้วยแต่ดงอิวและดาชอนก็ยังสงสัยว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นมาได้ยังไงในเมื่อสัญญาณถูกตัดทั้งหมดหน่วยรบพิเศษออกสำรวจบนเรือก็เข้ามาเจอกับยองจูที่กำลังหนีตายอยู่พอดีแทอุงมองผู้ร้ายตรงหน้าที่กำลังพร่ำถึงอัลฟาเขาก็เลยยิงเธอทิ้งเพราะความรำคาญดาชอนหมอหงและลุงชอนก็เข้ามาเจอพวกเขาพอดีเธอจ่อปืนไปทางคนพวกนั้นพลางบอกว่าเธอเป็นตำรวจแต่แทอุงก็ไม่สนใจเขาลั่นไกใส่เธอจนตายเพราะกำลังหงุดหงิดกับพวกตำรวจที่ทำงานไม่ได้เรื่องพวกนี้ดาอิวที่เข้ามาเจอแทอุงก็กำลังจะฆ่าคนที่เหลือเขาก็เลยพุ่งใส่พวกหน่วยรบอย่างไม่ปราณีพละกำลังของเขามันเยอะมากเขาบุกมาล็อกคอใส่แทอุงพลางบอกว่าแกนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะชั่วช้าเหมือนเดิมแทอุงฉีกเสื้อออกก็พบสัญลักษณ์ตรงอกเขารู้ได้ทันทีว่าดงอิวก็คือคนที่เขาตามหาแทอุงรู้แล้วว่าทำไมพิโอถึงตัดสินใจส่งขึ้นเรือลำนี้มาพร้อมกับอัลฟาในอดีตแทอุงเอาคนที่ไม่มีใครสนใจมาเป็นหนูทดลองถ้าใครตายก็เอาไปให้หมูกินดาอิวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นสัญญาณชีพจรของเขาหยุดเต้นไปนานแล้วเขาตื่นขึ้นมาท่ามกลางซากศพผลจากการทดลองทำให้เขากลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่ไม่มีวันแก่ไม่มีวันตายแต่เขากลับต่างจากตัวทดลองอื่นๆเขามีหัวใจและความรู้สึกเขามักจะสะดุ้งตื่นขึ้นทุกมาทุกครั้งพอติดอยู่ในฝันร้ายเดิมๆเขาตั้งใจจะมีชีวิตใหม่กับภรรยาและลูกชายแต่สุดท้ายแทอุงก็ตามมาฆ่าครอบครัวของเขาทำให้ชีวิตของเขาไม่มีอะไรเลย ดงอิลขึ้นเรือมาก็เพราะตั้งใจจะกลับไปเกาหลีไปหาแทอุงก่อนเป็นอันดับแรกแล้วค่อยไปหาตัวอื่นๆแต่ตอนนี้ฆาตกรก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วจึงตั้งใจที่จะจัดการแต่ก็โดนอัลฟามาขัดหมอฮงและลุงชอนตัดสินใจเอาปืนของดาฮยอนแล้ววิ่งไปที่เฮลิคอปเตอร์และทำการจี้เพื่อให้คนขับพาหนีแต่สุดท้ายพวกเขาก็ตายอยู่ดีจากการโดนยิงสวนพวกอัลฟาก็จู่โจมทุกคนตายจนหมดเกลี้ยงแต่มันกลับสู้แทอุงไม่ได้เลยเขาจับมันเหวี่ยงได้ด้วยมือเดียวแทอุงสามารถทำให้มันหมดฤทธิ์ได้ง่ายๆและฆ่าทิ้งซะงั้นเพราะตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่อัลฟาแต่เป็นดงอิลแทนทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดดงอิลดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวทำให้แทอุงที่เห็นสภาพเขาก็สมเพชพร้อมพูดออกมาว่าใบหน้าที่สิ้นหวังนี้ฉันเคยเห็นนะพร้อมพูดต่อไปว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าลูกที่น่าสมเพชเรียกแกแบบนี้ใช่ไหมล่ะนั่นทำให้เขาโกรธมากทำให้เขาแทงแทอุงไปหลายแผลเท่านั้นยังไม่พอเขายังได้ถีบแทอุงลงไปในทะเลและตัวเองก็กระโดดตามลงไปปาดคอซ้ำเพื่อปิดฉากตัดไปที่เกาะแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์หัวหน้าโพเดินมาดูผลงานจากการทดลองที่เขาเป็นคนออกทุนแล้วเราก็ได้ดูว่าจริงๆแล้วนั้นหัวหน้าโพก็โดนทดลองพร้อมกับคิมฮันยูเขาต่างหากที่เป็นตัวทดลองที่สมบูรณ์แบบที่สุดและยังแข็งแกร่งกว่าใครอีกด้วยเขาเดินมาที่ห้องขังห้องหนึ่งมีเด็กผู้ชายที่มีพลังพิเศษเหมือนกันแต่เขากลับไม่คลุ้มคลั่งเหมือนคนอื่นๆเด็กคนนี้ก็คือลูกของดงอิวนั่นเองแทอุงไม่ได้ฆ่าแต่เอาตัวกลับไปด้วยเพราะเด็กคนนี้มีพลังพิเศษมาตั้งแต่เกิด ตัดมาที่ชายหาดดงอิวรอดมาได้โดยความที่ร่างกายทนทานกว่าคนธรรมดาทั่วไปเขาขึ้นมาบนบกก่อนที่จะเริ่มออกเดินไปที่ไหนสักที่ตามชายหาดนั้นแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไปโดยหนังเรื่อง Project Wolf Hunting ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.1 เต็ม 10 คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไปมากถึง 88% และก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมแวะลงไปกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ